สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะขอเล่าเรื่องคดีสำคัญในวงการคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็คือคดีระหว่างบริษัท Ripple กับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกา เรื่องราวนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับเหรียญดิจิทัลไปตลอดกาล ย้อนกลับไปปลายปี สองพันยี่สิบ กลตสหรัฐหรือ เอส อี ซี ได้ยื่นฟ้องบริษัท Ripple ว่าเหรียญ XRP เป็นหลักทรัพย์ที่ขายโดยไม่ได้จดทะเบียน ทำให้ XRP ถูกกดดันหนัก ราคาและความเชื่อมั่นร่วงทันที หลายกระดานซื้อขายก็ถอดเหรียญออกจาก list Ripple ไม่ยอมรับข้อกล่าวหา บอกว่า XRP เป็นเพียงคริปโตเคอเรนซีคล้าย Bitcoin และ Ethereum ไม่ใช่หลักทรัพย์ ทีมกฎหมาย Ripple ต่อสู้ยาวนานกว่า สาม ปี มีการเปิดเผยเอกสารภายในของ เอส อี ซี ที่สะท้อนความไม่ชัดเจนของกฎเกณฑ์ กลางปี สองพันยี่สิบสาม ศาลตัดสินว่าการขาย XRP ให้กับนักลงทุนสถาบัน อาจเข้าข่ายเป็นหลักทรัพย์ แต่การซื้อขายในตลาดรอง เช่นบน Exchange หรือกับนักลงทุนรายย่อยไม่ใช่หลักทรัพย์ นี่ถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของ Ripple และวงการคริปโต ต่อมากรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ศาลสั่ง Ripple จ่ายค่าปรับกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ไม่ได้สั่งแบนหรือห้ามการซื้อขาย XRP ทำให้คดีนี้จบลงโดย Ripple สามารถเดินหน้าธุรกิจต่อได้ สรุปแล้วคดี Ripple vs SEC กลายเป็นหมุดหมายสำคัญ เพราะเป็นครั้งแรกที่ศาลสหรัฐระบุชัดเจนว่าเหรียญคริปโตที่ถูกซื้อขายในตลาดรอง ไม่ใช่หลักทรัพย์โดยอัตโนมัติ และช่วยสร้างบรรทัดฐานใหม่ต่อทั้งอุตสาหกรรมคริปโตทั่วโลก ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังครับ